ในป่าสาหร่ายอันลี้ลับมีปลานิลตาโปตัวสำแผ่นแป้นอาศัยอยู่ยุคเก้าศูนย์เอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอมุดน้ำดำปลากลยุทธ์วิธีวิธีทำมาหาสแตกแอกแอกเสียงงงตึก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 ดังก้องกังวานในคุ้งน้ำเขาค่อยๆตีฟินเข้าหาอย่างใจเย็นอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้เป็น <laughs> จริง หลังจากที่ปลดปลาเมียนไม่เรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ลอยผ่านมาเจอเที่ยงเที่ยงปะนิ่นเที่ยงบักใหญ่ เขาเลือกใส่วิธีรอ และรอ รอ โดนเติบมันก็มา จิ้ง <laughs> เรียบร้อยไปอีกแต้มหนึ่ง และแล้วเขาก็ลอยผ่านมาเจอที่โล่งกว้างเป็นเดินเดินเดินนี่น่าสงสัยมีรอยแทะเล็มกินสาหร่ายของสัตว์กินพืชหม่องนี้ต้องมีปลาอยู่อย่างแน่นอนเขาจึงท่องคาถามณีจินดาโออุอะอุมะตุตาอึกอึกอักอักอึกอักอักข้าวหนึ่ง ปนินใหญ่ใส่เครื่องกับโพโมกโกกออกมาเขาจึงล็อกเป้า จิ้ง เรียบร้อย หลังจากที่ลอยปลาใส่พ่วงเรียบร้อยเขาก็รู้สึกยามเก่า
หากินง่ายเนาะหมอนี่นะ
เขาจึงขึ้นไปตีน้ำตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามจากสองสามเที่ยว มุดดำลงมา อยู่นิ่งๆข้าวหนึ่ง มันก็มา ปลาชะโดใหญ่ ใหญ่คักใหญ่เน่เข้ามาใกล้คักไกลเน่โอ้ย ตอดหำกูสโนหากินหัวเมย แล้วมันก็ถอยออก และหันเพียกขางให้ ผมจึงจิ้งส่วนเกตไปซะ แน่นิ่งไป <laughs> ยิ่งป่าใหญ่ให้ยิ่งสวนเก็ตมันยังบ่พุ่งใส่ของ
กลยุทธ์นกต่อเหยื่อล่อ หนึ่งในสามสิบหกกลยุทธ์ตำราพิชัยสงครามถูกนำมาประยุกต์ใส่ในชีวิตประจำวันจับโตประกันสนเข้าลามยามเจ้าถิ่นล็อกล่อล็อกล่อล็อกล่อเจรจาต่อรองเพื่อเพื่อให้เหยื่อเปิดเผยตำแหน่ง ล็อกเป้า ยิง <laughs> วิธีนี้ก็ได้ไวๆง่ายง่ายและสุดท้ายท้ายสุดเทพกลยุทธ์ฟังเสียงปลา ลอยบนผิวน้ำฟังเสียงปลา เสียงมันฮ้องมาในทางไหน โตมันก็อยู่แถวนั้นล่ะ ค่อยๆเบาๆซ่าๆทิ้งดิ่งลงพื้นค่อยๆเคลื่อนเข้าหา มองหาที่โล่ง เข้าไว้ อยู่ไม่ไกลเลาะนั่นล่ะ นาน เห็นบ่นะ โอ้คลิปนี้ยาวแล้วไว้พอกันไหมคลิปหน้าครับผมมีไผเบิ่งให้จบบ่น้อเนาะบ่เคยเห็นคลิปยาวปานนี้จักเที่ย